รับผมผู้ใหญ่เฉลิมศิลปหรือว่าผู้ใหญ่แดงอายุ54ปีหลังจากผมเป็นเบาหวาน14ปีผมแย่เมื่อปี2500มาเนี่ยอาการมันหนักขึ้นก็ไตก็เริ่มไม่ดีแล้วตับก็ชื้นนะครับเกิดมาแค่50กว่าปีก็จะมาตายซะแล้วแล้วโดยเฉพาะต้อมทรมานการตามองไม่เห็น แล้วก็ไปหาหมอหมอว่าถ้าแผลคุณติดเชื้อมอะไรคุณก็จะโดนตัดทั้งแขนทั้งขาเมื่อน,นั้นนะครับมีคนแนะนำนะครับเอาพิษภัณฑ์นะครับจากศูนย์วิจัยพัฒนามุอุทไทยได้รับประทานผมก็ไม่เชื่อว่าจะจริงหรือเปล่านะครับจะฆ่าเชื่อได้จริงหรือไม่ก็ทดสอบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็บางวันผมก็ทานเช้าสามกางวันสามเย็นสา อยู่ประมาณสักเจวันแผลที่เป็นแผลวงกว้างใหญ่ช้ำทั้งสายขวาขานะครับแขนก็ตกสะเก็ดนะครับครับทุกวันนี้ผมแข็งแรงไปใช้ภูมไปวิ่งออกกําลังกําลังกับดีกว่าเก่าเวยซ้ำนะครับผมมั่นใจจริงๆจากคณะวิจัยครับขอยืนยันด้วยสัจธะคามจริงนะครับขอขอบคุณครับ